Audio Jungle. Audio Jungle.
คร่าวๆก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันที่ ออสเตรียกลางปีเนี่ย กวาตาโรเองก็มองว่าตัวเขาเองเนี่ย ยังคงจะต้อง มองนะครับถึง การแข่งขันแบบ race ต่อ race อยู่นะครับ ส่วนตอนนี้ กวาตาโรครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ อย่างเป็นทางการหลังจากที่จบการแข่งขัน ออสเตรีย นะครับก็บอกว่านี่คือครั้งแรกที่ ตัวเขาเอง คิดถึง การเก็บคะแนนสะสม มากกว่าการทำอันดับให้ดีที่สุด ขี่แบบ safe ที่สุดนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์ของฟาบิโอ กวาตาโรกัน นี่คือภาพ จากสนามนะครับ ก็เป็นภาพที่เรา capture มา เป็น character แล้วก็อากัปกิริยาที่คุ้นเคย ที่เราได้เห็นนะครับสำหรับฟาบิโอ กวาตาโร กับการที่เดินเปิดเสื้อมาอย่างเงี้ยนะครับเป็นคนขี้ร้อน
แล้วเดี๋ยวเสื้อก็หลุด
<laughs> ขี้ร้อนจนเสื้อหลุดที่บาร์เซโลนาเออ มีแซวมานะครับคุณแพรว <laughs> กวาตาโร่ครับยอมรับว่าการแข่งขัน wet stage หรือว่าการแข่งขัน track เปียกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในศึกออสเตรเลียกลางปีเนี่ยเป็นครั้งแรก นะครับในฤดูกาลนี้ที่เขา นึกถึงการแข่งขันบนตารางแชมเปี้ยนชิพ มากกว่าสนามอื่นๆ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของกวาตาโร่กันบ้าง กวาตาโร่เนี่ยออกสตาร์ทการแข่งขันนะครับใน ซีเรียนกลางปีได้ยอดเยี่ยมจบการแข่งขันบนโพเดียม และก็ ถือว่าเป็นหนึ่งใน race ที่เขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ กวาตาโร่เองก็ ก็บอกว่า ใน race แรกเนี่ย เขายอมรับว่า race pace ของเขาเนี่ยไม่ดีเพียงพอ ไม่ดีเพียงพอที่จะลุ้นเป็นผู้ชนะนะครับ แต่พอเข้าสู่การแข่งขันใน race ที่สอง ที่เรดบูลริงครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลย race pace ของฟาบิโอ กวาตาโรครับ มันโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจนอ่ะ คือถ้าทุกท่านได้ได้ชมแล้วก็เห็นในการแข่งขันครับ กวาตาโรออกตัวไม่ดี เขาออกตัวไม่ดีจริงแต่ พอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆครับ เดี๋ยวผมมีภาพมาให้ดู พอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆครับกวาตาโร่ ออกตัวหล่นไปอยู่อันดับห้าถึง หกเลยนะแล้วก็มีซีนหลายๆซีนที่เขาแซงคู่แข่ง โค้งเดียวสามคันรวด ถึงสองครั้ง นั่นเป็นซีนที่แบบโอ้โหเจ๋งมาก นี่คือจังหวะที่ไล่บี้กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้เนี่ยมี มาร์คมาเกสฮอเก้มาตินโยฮันซาโก้นะครับนี่เป็นช่วงแรกๆของ race กวาตาโร่ตกไปอยู่ตรงนั้นนะครับ คือคนที่นำขึ้นไปตั้งแต่แรกนะครับนั่นก็คือฟรานเชสโก ปาเนยานี่คือกลุ่มที่สอง กวาตาโร่แซงรวดเดียวเนี่ยครับเปิดจากโค้งสามออกมาแซงรวดเดียวสี่คัน คือมันแสดงให้เห็นว่าการ set race pace ของเขาในการแข่งขัน ออสเตรียนกลางปี เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เปลี่ยนแปลงยังไง อยากให้ทุกท่านมามองความ ความแข็งแกร่งของเขานะครับสอง race ในสตีเรียนกลางปีแล้วก็ออสเตรียนกลางปี แข่งสองครั้งนะครับแข่งสองครั้ง ในสนามเดียวกันก็คือ Red Bull Ring ครั้งแรกฮอเก้มาตินกับโจอันเมียนำขาดเลย หนีออกไปขาดเลย ฟาบิโอ กวาตาโร ต้องเหนื่อยลุ้นที่สามกับแจ็คมิลเลอร์ก่อนที่แจ็คมิลเลอร์จะล้มไป ดังนั้นเขาก็ทำได้ดีที่สุดแค่เพียงการลุ้น โพเดียมหรือว่าทำผลงานให้ดีที่สุด จบการแข่งขัน สตีเรียนกลางปีกวาตาโร่ก็ออกมายอมรับว่าในการแข่งขันที่ race ที่สองที่จะมีขึ้น ในเรดบูลลิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ เขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้ชนะได้นะถ้ามองในมุมของความเป็นจริง ถ้าดู race pace จากการแข่งขันในในสตีเรียนกลางปีนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเออโอเคแต่ยังไงเขาก็จะสู้นะสู้เพื่อโพเดียมให้ได้ ไม่ได้มองถึงการเป็นผู้ชนะแต่เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงกวาตาโร่แสดงให้เห็นถึง พัฒนาการ ถึงวิธีการทำงานที่มันเปลี่ยนไป อย่างสิ้นเชิง จุดแรกเลยมีข้อมูล มาจากสตีเวนกลางปีนะครับ หลักๆข้อมูลในการใช้ยาง ข้อมูลในการใช้ยาง ข้อมูลสำหรับ การเลือก race pace การวิ่ง set race pace race แรกกวาตาโร่ใช้ยางหน้า medium ยางหลัง medium พอเข้าสู่การแข่งขัน race ที่สอง เลือกใช้ยางหน้า hard แล้วครับเปลี่ยนมาเป็น hard หลังเป็น medium ซึ่งก็ทำให้ผลงานเขาดีขึ้น แล้วก็เก็บข้อมูลกับขี่เปลี่ยนวิธีการขี่ เปลี่ยนวิธีการแซง แซงโดยการที่เบรกลึกกว่าคนอื่นปล่อยเบานะครับปล่อยเบาคันเร่งแล้วก็ไหลลึก แล้วก็ไปพับเอาข้างหน้าแซงที สามสี่ คันอย่างที่เราเห็นช็อตสวยๆ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของ race นี้เนี่ยสำหรับกวาตาโร่เลยก็คือ พอเข้าสู่ช่วงที่ฝนมันตกครับ เข้าสู่ช่วงฝนตก อย่างที่บอกรถยามาฮ่าเนี่ยมีปัญหากับแทร็กฝนเสมอ ปัญหาในเรื่องของการเร่งออกจากโค้งนะครับการยึดเกาะที่ส่งลงไปยังล้อเนี่ยมันมีปัญหา ก็เลยทำให้เขาทำได้ดีที่สุดแค่เพียงจบอันดับที่เจ็ด ทีนี้กวาตาโร่พูดถึงสถานการณ์ของเขา ที่เรดบูลริงว่าไง กวาตากวาตาโร่บอกว่านี่คือครั้งแรกนะครับในปีนี้ที่เขา เริ่มที่จะนึกถึง ตารางแชมเปี้ยนชิพ นึกถึงการเก็บคะแนนสะสมให้มากที่สุด เขาเสี่ยงมากนะครับ a lot of risk คือเสี่ยงจริงๆมีความเสี่ยงเยอะมากที่จะล้ม แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะพลาดล้มแบบโง่ๆด้วย เอ่อกวาตาโร่บอกว่า เขาเกือบพลาดล้มครั้งหนึ่งนะครับที่โค้งแรก ตอนที่มาร์คล้มนะ มาร์คเนี่ยล้มไปโค้งแรกหลังจากที่ออกจาก pit มา กวาตาโร่บอกว่าเขาก็เกือบจะพลาดล้มเหมือนกัน ถ้าเกิดได้ชมจากทีวีเนี่ยก็จะเห็นนะครับ เอ่อกวาตาโร่บอกว่าเขาเกือบที่จะเกือบที่จะ ชน หรือว่าสัมผัสเข้ากับรถของมาร์คมาเกสนะครับซึ่งถ้าเกิดสัมผัสกันเนี่ยล้มแน่นอนเพราะว่า track มัน track มันเปียกนะครับ กวาตาโร่บอกว่าแต่ในตอนนั้นเนี่ยเขานึกถึงนะครับ นึกถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์แล้วก็ขอเก็บคะแนนสะสมติดมือ ไว้ก่อน และแน่นอนว่าคะแนนสะสมก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ การแข่งขันในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับช่วง summer break เนี่ยกวาตาโร่มีคะแนนนำโยฮันซาโก้สามสิบสี่แต้มนะ แล้วซาโก้ซาโก้เองเนี่ยก็เป็นคนพลาดเอง ทั้งสติเรียนกลางปีแล้วก็ออสเตรเลียกลางปีที่ออสเตรเลียกลางปีเนี่ยไม่มีแต้มเลยสำหรับโยฮันซาโก้ เขาก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ย ผมทำสำเร็จ ผมเพิ่มระยะห่างจากสามสิบสี่คะแนนเป็นสี่สิบเจ็ดคะแนนจากอันดับที่สองและสาม นั่นคือหนึ่งในสิ่งที่เขา ค่อนข้างที่จะพอใจมาก ในตอนนี้นะครับ นักบิดเฟรนช์จากยามาฮ่าเนี่ยเขาก็บอกว่า ด้วยสถานการณ์หลังจากที่จบสอง race ที่ Red Bull Ring มัน มันเป็นสถานการณ์ที่ดีกว่าที่คิด สร้างความได้เปรียบ บนตารางแชมเปี้ยนชิพได้ดีกว่าที่คาดไว้นะครับคือเอาง่ายๆจากสามสิบสี่มาเป็นสี่สิบเจ็ดเนี่ยบวกไปอีกสิบสามแต้มเลยนะครับ เขาก็บอกว่ามันดีมากนะครับแล้วก็จะพยายามรักษาสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ควบคุมนะครับ ควบคุม เรื่องของการบริหารแชมเปี้ยนชิพให้ดี นอกจากนี้กวาตาโร่เองนะครับก็ ยังพูดถึง ตอนที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก รถที่เป็นยางสลิกมาใช้รถที่ใช้ยางฝน เขาบอกว่าเมื่อเปลี่ยนไปใช้ยางฝนเนี่ย รถมีปัญหามาก ไม่มีความมั่นใจเลยนะครับ took out confidence คือแบบถูก ถูกโยนออกจากความมั่นใจใดๆทั้งสิ้นเนี่ยไม่มีเลยนะครับ มันเป็นปัญหาที่เขาเจอมาตลอด ทำให้การลุ้นชัยชนะ ในออสเตรียนกรังปรีมันหมดไปนะครับ เมื่อฝนตกลงมา กวาตาโร่บอกว่านะครับ ขออนุญาตเรียนเสียงกวาตาโร่หน่อย <laughs> เออ เออ ใน ใน track แห้งเนี่ย ผมรู้สึกดี
ขอภาษาอังกฤษก่อนได้ไหม
ฮะ
ขอภาษาอังกฤษก่อนได้ไหมคะ
ขอภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษบอกว่า uh, in in the dry condition I I was feeling so good <laughs> โอ้โห คุณแพรวอย่าให้ผมทำมากกว่านี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะหนีไปซะก่อน เขาก็บอกว่าในแทร็กแห้งนะครับ เขารู้สึกดีมาก รู้สึกยอดเยี่ยมจริงๆ เขาแค่เพียงรอเวลานะครับ รอเวลา save ยาง บริหารยางไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างโอกาสที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในช่วงท้าย race คือเอาง่ายๆขี่ขี่บริหาร race ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะแซงให้ได้ในช่วงท้าย อย่างที่บอกว่ากวาตาโร่มีข้อมูลจาก race แรก แล้วก็พัฒนาแล้วก็ยกระดับการทำงานได้ดีมาก นี่คือหนึ่งในคุณสมบัติของนักแข่งที่พร้อมจะก้าวเป็นแชมป์โลก แต่ ก็ต้องดูนะว่าจะสามารถบริหาร race อย่างนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆไหม กวาตาโร่บอกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ความเร็วของเรานะครับ ความเร็วของเรา มันสามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะได้ แค่เพียงใน track แห้งเท่านั้นเอง นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเออ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมาก แต่เมื่อเข้าสู่ track ฝน มันก็จำเป็นเช่นเดียวกันที่จะต้อง save ให้จบการแข่งขัน ไม่ทิ้งคะแนนโดยเสียเปล่า อย่างน้อยก็ขอจบอันดับเจ็ดหรือแปดก็ได้ นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเออโอเค งั้นผมจะค่อยๆประเมินสถานการณ์ ไปแบบ race ต่อ race นะครับ ว่าจะต้องทำยังไงกับ race นี้ ถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาก็จะลด ลดของ ลดการเค้น ลดการบู๊ลงมา เพื่อ save ให้มีคะแนนสะสมให้มากที่สุดในแต่ละสนาม แต่ถ้าเกิดสนามไหนเนี่ยเขามี race pace ที่ดี เขาก็จะพยายาม ให้เป็นผู้ชนะหรืออยู่บนโพเดียมไม่ได้ แล้วเขาก็มองว่าอ่ะตอนนี้ เขาพุ่งเป้าไปที่ Silverstone แล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งในสนามที่เขาชื่นชอบมากๆ นั่นคือสถานการณ์ของ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.